เฮ้ยแล้วถามจริง แล้วผมต้องเล่นเกมนี้จริงๆเหรอแค่เห็นภาพหน้าปกผมก็ <laughs> จะร้องไห้แล้ว มันขยับตามเมาส์ด้วยนะแล้วนี่คือใครเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลอายองเซโยอายโยแล้วคือใครเนี่ย แล้วนี่มีอะไรเนี่ยให้เลือก3อันนะครับ มี chapter ด้วยเหรอ โอ้โหนี่มันเกมมหากาพย์ปะเนี่ย จะเป็นยังไงไปดูกัน เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์สุดเจ๋ง อย่าลืมกดติดตามช่อง Pedngi ช่องสำหรับคนหน้าตาดีกันด้วยนะครับยูฮู สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับหมวดที่มีชื่อว่า The Mimic นะครับเฮ้ยเราต้องเข้าไปเล่นจริงๆเหรอเนี่ย อุ้ยตกใจ โอ้ <laughs> โหเฮ้ยมีคนเยอะแบบนี้เราก็อุ่นใจแล้ว <laughs> เอ้ยไม่กลัวแล้วเฮ้ย เดี๋ยวนะ มีอะไรเนี่ยให้เลือกเพียบเลย VIP room นะครับผมกุ๊ฟ โอ้มีเพียบเลยอ่ะ Play Create Join Global คืออะไรอ่ะ เอา Create ไหมโอ้ยสามารถเล่นได้5คนนะ Start Solo แล้วก็ Start Party นี่เป็น Chapter เหรองั้นเอานี้เลยแล้วกัน Start Solo ไป เย้ย อุ้ย อะไรอ่ะ มือใครเนี่ย อุ้ย คำเตือนเกมนี้มีไฟกระพริบและไฟกระโดดร่มฮะ ไฟกระโดดร่มเป็นยังไงอะ คล้ายๆกับ PUBG ป่ะ Free Fire อะไรอย่างงี้ สวัสดีครับ สวัสดี มีใครอยู่ไหมเอ่ย ทำไมเป็นภาพมุมมองแบบนี้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ เรา เปิดได้ไหมเนี่ยเปิดไม่ได้ด้วยอุ้ยตกใจเก้าอี้ <laughs> เดี๋ยวนะ สวัสดีครับ แล้วเราต้องเดินไปไหนเนี่ย เดินไปที่ไหนกัน แล้วนี่เราอ๋อเราเป็นคนโอเค ประตูนี้ล็อกต้องใช้ประตูหลังนะ ประตูหลังเหรอไหน หลังเราไม่เห็นมีประตูเลยอ๋อไม่ใช่คนละอันกันเฮ้ยโอ้โหตกใจ นี่เหรอประตูหลังนี่เหรอ คุณอีเปิดเลย ว้าว มีอะไรแปลกๆ
ใจ ตัวเอง
อะไรกันเนี่ย ปิด ปิดปิด ทำใจแป๊บนึง โอเค มา ยังอยู่ก็ยังอยู่ อย่ามานะ เราแหวกเราจะเข้ามาทำไมเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล เขาไม่ขยับนะ เขาไม่ขยับนะฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดี อย่ามานะ <laughs> เรา อุ้ยระแวงเหลือเกินเราไปทางอื่นได้ไหมอุ้ย เสียงอะไร โอ้ยเดี๋ยว ปิดประตูก่อนอย่ายุ่งเข้า เราไปตรงอื่นก่อนดีกว่า ไปไม่ได้แล้วเหรอ อ้าว มันไม่ให้เราไปแล้วอ่ะ <laughs> โอเคต้องเข้าทางนี้ทางเดียวสินะเอาวะความกลัวมันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองมันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเอง <laughs> ระแวงจังเลยมาถึงก็เจอไอ้ตัวนี้เลยอะ นั่งได้ไหมเนี่ยวิ่งได้ไหม วิ่งได้วิ่งได้โอเค อะไรอ่ะ อุ้ยมันไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ฉันต้องไปอีกฝั่งหนึ่งของโรงยิมแต่ว่า ควรเช็คสระว่ายน้ำไหมอันนี้คือผ่านแล้วใช่ไหมผ่านแล้วนะ ควรเช็คสระว่ายน้ำไหมเหรอ เราไม่ต้องเช็คหรอกนะไม่ต้องเช็คหรอกนะเราอุ้ยผมขนลุก <laughs> เราควรหาทางออกจากที่นี่กันดีกว่า ผมเก่งรอแล้วมาเก่งรอแล้วมา อ้าวทำไมมีหญ้าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนะ เราไม่ควรเหยียบมัน ไม่ควรเหยียบมันเป็นอันขาด หลังไม่มีอะไรนะไอตัวนั้นอย่าเพิ่งตามมานะ เปิด กุญแจเป็นสิ่งจำเป็น แล้วเราต้องไปหากุญแจจากไหน ต้องไปหากุญแจจากไหน เฮ้ย ใครก็ได้บอกเราตีว่ากุญแจจากไหนอะ กุญแจ เขาบอกว่าสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำอยู่ไหน ตรงนี้เป็น ลานกว้างๆเฉยๆแล้วอุ้ย สระว่ายน้ำอ่ะ สระว่ายน้ำอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยเสียงเดินแบบว่า ตุบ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  ว้าวใครทำน้ำแดงหกใส่เนี่ย โอ้ยผมเจอสระว่ายน้ำแล้ว ผมเจอสระว่ายน้ำแล้วทุกคน ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไอ้ข้างล่างนี่คือใครมันคือใครกัน มันคือเกาอะไรอ่ะ มันคือเกาตัวไหนผมไปไม่ได้อ่ะเอาผมติดโอเค มันให้ไปเท่านี้ตอนนี้เป็น background เฉยๆ เฮ้ยอย่านะอย่าเด้ออย่าเด้อ อย่ามาชื่อละ เอา ฮัลโหล เปิดได้ไหม เดี๋ยวต้องสยบความกลัวความกลัวมันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาแล้วค่อยทำน้ำแดงหกใส่อีกแล้วเนี่ย ถ้าเปิดเข้าไปใช่ไหมเอาละ วันเดือนไป วู้ฮู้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  วู้ฮู้ โอ้ มันมีกลิ่นในนี้ใช่ ไม่มีได้ไงเราดูสิถังขยะเต็มเลยอ๋อแมวน้องแมวว้ายน้องแมวน่ารักจังเลย นี่คืออะไรเอ่ยเขาบอกว่า cherry blossom นะครับผมบานสะพรั่งเมื่อการมาถึงของใครมันเป็นภาษาอะไรภาษาญี่ปุ่นเหรอจากวิลเลียมนะครับ What คืออะไร แล้ว โว้นี่เป็นผีแม่ชีปะเนี่ย แล้วก็มีสับปะรดนะครับผม รู้แล้วว่ามันมีกลิ่นในนี้แต่ว่าเราทำอะไรได้บ้างอ่ะเขาบอกว่าต้องไปเช็คสระน้ำอ่ะแล้วมันพาเรามาถึงนี่อ่ะแสดงว่ามันไม่มีอะไรในนี้เลยมันให้เราเข้ามาทำไมเนี่ยมันจะเป็นมาเฉยเบิร์กเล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 ยงงอุ้ยอย่ามาเด้อ โอเคเราตรงไปทางนี้ได้นะครับผม นะ ความกลัวมันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเอง เราต้องอย่ากลัว ต้องอย่ากลัวเป็นอันขาด เฮ้ยผมขนลุกอีกแล้วแล้วใครทำน้ำแดงก็หกอีกแล้วล่ะเนี่ยขยะตาบกจากเลยนะตัวเตอ ผมไม่ชอบการเปิดประตูนี้เลย ใครมาจุดเทียนอะไรเนี่ย โอ้เจอกุญแจแล้วตอนนี้สามารถไปเปิดประตูโรงยิมได้ ถ้าผมเก็บ มันต้องมีพลังงานบางอย่างเกิดขึ้นก็เป็นได้ เอานะ อ้าวผมเก็บแล้วนี่หว่า อ๋อโอเคอ้าวมันมีกุญแจหลายดอกเหรอมาเลยแกจะโดดออกมาจากสระน้ำใช่ไหมมาเลย มาเลย เราเก่งรอแล้วมาเลยเก่งรอแล้วตอนนี้ อุ้ย ตกใจไฟ มาเลยมาเลยเอ้ยนี่มันไปอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร มาเราเรียบด่วนเรียบด่วนตอนนี้เรียบด่วนอุ้ยอันแน่ อันแน่อันแน่ อันแน่โอ้ย อันนั้นปะเกยปะเกยปะเกยงงงบังงงงง ผมไม่ชอบเสียงเดินแบบนี้เลย เปิดนะ โอเค What the สวัสดีครับ ขอกินน้ำก่อนได้ไหมรู้สึกกระหายเหลือเกิน ต้นนี้คือต้นอะไรอ่ะ เข้าไปได้ไหมเนี่ย ค่อยไปเช็คใช่ไหม ซากุระเติบโตตรงกลางแบบนี้มันไม่มีที่ไหนอะไรอ่ะทำไมมันยาวยืดยาวอย่างเงี้ยดูสิเพื่อนๆเฮ้ยเหมือนงูเลยแล้วก็มีแบบว่าแลบลิ้นแบะแบบแบบแบบอุ้ย ตกใจ แล้วเราต้องไปไหนอ่ะ สวัสดีครับ ต้องไปตรงนี้เหรอ ไปได้ด้วยนะครับ ฮัลโหล เดี๋ยวค่อยเข้าก่อนค่อยเข้าก่อนนะ <laughs> เอาตรงนี้ก็เปิดได้โอเคเปิดได้สองฝั่งเลยนะครับผมตรงนี้เป็นห้องน้ำนะ มีใครแบบว่าทำธุระอยู่ไหมเอ่ยฮัลโหล ฮัลโหล ไม่มีนะเฮ้ย อะไรอ่ะ ไหนดูสิจากลีออนนะครับผมเขาบอกว่าเธอชอบเลียนแบบนะครับผมระวังอย่าให้ถูกหลอกล่ะแต่ถ้ากลับตอนนี้ก็สายไปแล้วนะจากลีออนอ้าวลีออนมาบอกเลยเราตอนนี้เราลีออนทำไมไม่ไปช่วยน้องอัญชลีอ่ะไปดีกว่า เราแอบตู้ได้ไหมแอบตู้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 เหมือนดบดนอะเดบายเดละ เสียงอะไรแบบว่าหมูสับเหรอ ไอ้ เอานะ ค่อยๆเดิน ตกใจประตู ตัวนี้เปิดได้นะ ตัวนี้ก็เปิดได้ เขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีนะครับผมไปซ้ายแล้วกัน ต้องการกุญแจ2โอเคก็บังคับแหละเนาะ บังคับแหละบังคับแหละดูออก นี่ไงกุญแจ ติดอะไรติดอะไรติดอะไร ติดมุม ฮัลโหล เก็บเลย อย่ามานะ อย่ามานะ ไม่มาแล้วใช่ไหม โอ้โหแล้วประตูปิดด้วยจำได้ว่าเราเปิดไปแล้วเราเปิดไปแล้วมาจับอามาเลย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  ไม่ได้ว่า โอเค เราขออันนี้ไปเป่าได้ไหมเป่าเล่นได้ไหม เฮ้ย มันเหมือนกับในรูปเลยนี่หว่า เหมือนกันในรูปเลยเอ้ยตกใจ เราสำรวจอะไรได้บ้างเนี่ย ไม่มีอะไรเลย แล้วใบนี้มันโอ้โหอันนี้ยาวมากเขาบอกว่าเฮ้ถ้าคุณกำลังอ่านข้อความนี้ฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันอีกนานแค่ไหนอ่ะที่จะติดต่อกับคุณได้แต่ว่าระวังให้ดีนะอย่าลงไปชั้นใต้ดินเชียวล่ะกุญแจมันจะอยู่ตรงข้ามเลยนะฉันโยนมันทิ้งไปแล้วอ่ะ <laughs> กุญแจนี้มันไม่ปกตินะมันต้องสาบด้วยโอ้ยหากคุณเป็นหนึ่งในนั้นก็จะแบบว่าไม่สัญญานะว่ามันจะมีโอกาสแบบว่า <laughs> อันนี้หรือเปล่าคือมันเป็นกุญแจต้องสาบ แล้ว อุ้ย แล้ว เรามาทำอะไรที่นี่เราลงมาทำไม เราปิดอันนี้เลยมาเราไม่กลัวอะไรแล้วตอนนี้เราเป็นหน้าจอเป็นนี้แล้ว มาเลย อุ้ย อุ้ย อย่าเข้ามานะ ไม่หมายถึงว่า อย่าเข้ามา เหมือนเขากำลังเดินมาปะหรือว่าเราเดินไปหาเขา กำลังทำอะไรอ่ะเขากำลังแบบว่าร้องไห้หรือว่าเขากำลังแบบว่าสแครชแผ่นอยู่อะจงจงหรือว่าเขาอาจจะเป็นดีเจก็เป็นได้นะแบบว่ามาเลยมาเลยโอ้โหในใครโสดยกมือขึ้นโอ้โห
ไอ้เปียกข้าละสงสารเอ็งจริง
ไม่น่าไปแกล้งมันเลย ไม่น่าไปแกล้งมันเลยเขาไม่มาหลอกเราใช่ไหมเขาแค่ jump scare เราใช่ไหม jump scare นะ เนี่ยอันนี้ ตัวเราก็ไม่หือไม่อือเลยเนาะ เสียงอะไรอ่ะ อุ้ย เรามาอยู่ตรงไหนญี่ปุ่นหรือว่าจีนเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆกันเลยอ่ะ หรือว่าญี่ปุ่น น่าจะเป็นญี่ปุ่นนะผมว่าเฮ้ยเสียงมันโหยหวนเหลือเกินเพื่อนๆ เฮ้ย เหมือนเรากลับมาที่เดิมหรือเปล่า ใช่ไหม เพราะเราจำไอ้แถวนี้ได้อะ หรือว่าเรากลับมาที่เดิมกันนะเฮ้ยมันร้านหนังสืออีกแล้วอะ เหมือนเดิมเลย เฮ้ยสะพาน โอ้ยโอ้ยเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยน้ำตาผมจะไหลแล้ว เจอแบบนี้ เจอแบบนี้เข้าไป เฮ้ยผมจะร้องไห้ จะร้องไห้ ค้นหากุญแจ ค้นหากุญแจที่ซ่อนอยู่ แล้วก็ขยันซ่อนแล้วเกินไอ้เจ้ากุญแจเนี่ย ซื้อใหม่ให้เอาเปล่า ผมไม่ชอบเสียงโหยหวนแบบนี้เลย เฮ้ยเหมือนเมื่อกี้มันเป็นเสียงหัวใจอะหัวใจเต้นอะแสดงว่ามันต้องหนีผีอะดิ ใช่ไหม ต้องหนีผี เฮ้ย ยังไงกุญแจ เจอกุญแจแล้วแล้วยังไงต่อ ต้องฟังเสียงให้ดี อุ้ยอุ้ย อย่ามาเลยอย่ามาเจอกันอีกเลย ผมหาทางออกจากที่นี่ก่อน หาทางออกจากที่นี่ก่อน นี่ไงผมเจอทางออกแล้ว แล้วยังไงต่อ ผมไปแล้วผมไปดีกว่า <laughs> ผมเจอกุญแจแล้วอะแล้วมันต้องเอาไปไขอะไรอะต้องเอาไปไขอะไรอะกุญแจดิเขาบอกว่าเขาทิ้งกุญแจไว้ข้างใต้เป็นกุญแจต้องสาปแสดงว่าทางออกต้องอยู่ข้างบนใช่ทางออกต้องอยู่ข้างบนเราได้กุญแจมาแล้วตอนนี้เราก็ต้องวิ่งกลับไปใช่ไหมเฮ้ยผมขนลุกไปทั้งตัวเลยผมเดินกลับไปได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้แล้ว <laughs> แสดงว่าทางออกก็ต้องอยู่ที่โอ้ยไม่อยากจะคิดเลยเป็นไงเป็นกันแล้วตอนนี้ มาเลยฟังเสียงหัวใจดีๆ ฟังเสียงหัวใจดีๆ ฟังเสียงหัวใจดีๆ เฮ้ยไปดีกว่าไปดีกว่า เขาอยู่ใกล้มาก เสียงอยู่ซ้าย
ใจ ตัวเอง
ว้าย เราจะออกทางไหนเนี่ยอุ้ย เอาเราเอามาตะนี่นะ มา ว้าย วิ่งแล้วใส่เกียร์หมาเกียร์หมาครับ ใจเอ๋ตัวเองไปไม่ได้ดิเฮ้ย เราต้องเก็บวิ่งไว้ ต้องเก็บวิ่งไว้เลยตอนนี้ นี่ผมเจออันนี้แล้วผมจำอันนี้ได้ผมจำทางอันนี้ได้ โอเค นี่ได้กุญแจแล้วเดี๋ยวรอเข้ามาก่อนรอเข้ามารอบนึงก่อน แล้วเดี๋ยวเราต้องวิ่งไปอีกทางนึง โอเค ไปกันไปกันเพื่อนๆ เราต้องจำทางให้ดีอ่ะ ถ้าเจอก็ไม่เป็นไรเจอมันก็เริ่มใหม่ได้ เหมือนมันเป็นทางเขาวงกตปะ ใช่ไหมทางแบบว่า วกวนวกวนน่ะ แล้ว ผมจะหาประตูได้จากไหนเนี่ยหรือว่าตามไฟ อ้าวผมกลับมาที่ เอ้ยกลับมาที่เดิมใจมาเวลาเดินอีกรอบนึง ต้องดูรูปภาพไม่ดีเหรอหรือยังไงอ่ะ เอา วิ่งสิครับรออะไรวิ่งสิครับรออะไรวู้ฮู้ อุ้ยเสียงแบบว่าขนลุกขนพองไอ้แล้วผมจะทำยังไงเนี่ยผมต้องทำยังไง เฮ้ย แล้วประตูอยู่ไหนเนี่ย มาผมวิ่งไปหาประตูก่อนเลยมาเจอก็เจอมาเลย โอเคผมเจอแล้วผมเจอทางที่เหมือนจะเป็นประตูแล้วผมเจอทางที่เหมือนจะเป็นประตูแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนะต้องไปตรวจสอบให้แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า นี่ไงเจอแล้วประตูโอเค ไม่ต้องมายิ้มเลยมันอยู่เหมือนไททันเหมือนกันนะไอ้ตัวนั้นอยู่เหมือนไททันเลยโอเค มาเลย รอบนี้แหละ รอบนี้แหละเราจะได้เอาจริงสักที จะได้แบบว่าไปจากตรงนี้สักทีหนึ่ง แสดงว่าผีก็ข้อมูลอยู่แต่ตรงนั้นแหละไม่ได้ไปไหนเลย เรามาตรงนี้ก่อนดีกว่ามาเริ่มจุดสตาร์ทตรงนี้เลย มาตรงนี้ ถูกทางปะเนี่ย โอเคถูกทางละ ตรงนี้ ระวังให้ดี ระวังให้ดีนะคนเจ้าชู้ เฮ้ยไปดีกว่า ในที่สุด ไปแล้ววู้ผ่านใจโอ้โห นี่มาโผล่ตรงไหนอีกเนี่ย มาโผล่ตรงไหนอีกเนี่ย แค่นี้เราก็เหนื่อยแล้ว งั้นเดี๋ยวผม ขอจบเกมนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆโอ้โหไม่ไหวแล้วแค่นี้ก็แบบว่าลุ้นมากเลยอ่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะไปลองก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะเพื่อนๆนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่อง Pedngi ให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายยูฮู